แต่บ้านเอาของก่อนแป๊บนึง พี่ปอนชิวเลย
เก่งเดียว
ยังอยู่ปอน
โดนชุดเดียวก็ตันมัน
คนโดนดึงต้องเป็นมึงอะพี่
เจ๋งเดียว
มันจะขึ้นไปไงวะ
ต่อบล็อกขึ้นไปเลย
โดน
ถามไม่โดน
ไอ้เหี้ยก็มัน skill ไปก่อนอ่ะใครโดนดึงอ่ะไอ้พีท
โอ้ยถามไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันปักหวานไม่ลงย่าเดี๋ยวมาตีในย่า
ปักว่าไม่ยงหยอด
เอ็มฟาร์มรู้ได้ไง
ไม่ยงหยอด
ปักย่าไม่ยงหยอด
ยอมยอมยอมยอ
แล้วกูจะสร้างคำพี่อะไรเนี่ย
สร้างไว้ให้กูดูอ่ะ ดูระเบิด
อ๋อคือสร้างให้ระเบิดให้มึงดู
เออใช่
แล้วโดนเอ็กซอร์แล้วโนแดมเมื่อกี้นี่โดน
โรคจิตไปเลย
มันเดี๋ยวนะ skill สาม skill สามลิเลียมันโยน
เดี๋ยวเซิร์ฟอัปเดต
ให้กูสร้างให้เสร็จเราให้กูระเบิดทิ้ง
อะไรนะแฟง
skill สามมันโยนข้ามหัวได้ปะ
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
วิอยู่ขึ้นบนขึ้นบนระวังระวังบนบน
พีทอะไรวะ
พีทอะไรเวฟเล่นไอเวฟวิ่งมา
กูอยู่ซับครับพี่
เฮ้ย
ไม่สลับเรียนจนหลอนหมดแล้ว
อีกทีดิพีทอีกทีดิเราสู้ได้เนี่ยสบายๆเลย
ไม่ทันละ
ปอนนะเปล่า ปอน
แม่ง
ปอนพี่ปอนมาปูพี่ปอนมาปู
น้องเดียนงานแล้วน่ะ
เวปอนมาสเตอร์ว่ะไอ้แบบ
ไปข้ามดิโอ้โห
อะไรนี้
ไอ้ที่อะไร
โอ้คีบ
อะไรวันนี้
ใช้ดาบกูได้ปะ
ไม้มี
จะได้มอน
น่าจะเป็นไอ้นี่มั้งเวลาเก็บอะก็จะอยู่ข้างหลังปะ
เดี๋ยวได้มอนดาบกู
มาทำไมไม่อยู่จ้า
นี่มาทำที่อะไร
อยู่เนี่ย
โอ้ไม่โดน โห
ไปดูดิไหม
เฮ้ยไก่บินไม่ใช่
เอ้าคิดว่าเป็น skill หนึ่งเฮคาริมตลอดเลย
มาหน้า45
โคตรแรงอ่ะ ไม่ไหวว่ะเวฟ
เอาป้อมเลยไป
แรงเกินมันจะกัดกูเวฟมันจะกัดกู
ลิเลีย skill Q มันถ้าโดนปลายมันจะแรง
ไม่ตาย
รู้
ไปกายวิลเลจเป็นไงวะ
แต่บ้านเอาของก่อนแป๊บนึง พี่ปอนชิวเลย
เก่งเดียว
ยังอยู่ปอน
โดนชุดเดียวก็ตันมัน
คนโดนดึงต้องเป็นมึงอะพี่
เจ๋งเดียว
มันจะขึ้นไปไงวะ
ต่อบล็อกขึ้นไปเลยแล้วบินไป
ระวังมันดึง
เฮ้ย
โอ้ยเฮียโดนต่อยสวน
โอ้อุ้ยแรงจัง
ไอ้วายก่อนก็ได้ปอน
ที่อะไรเลยสัตว์เขาสร้างเองอะ
เอาไม่ได้
โดนต่อยสวนไอ้เฮีย แมนได้แล้ว
มีอันติคอนวอร์ดได้ปะตอนเนี้ยมีอันติ
เฮ้ย อะไรให้มันหลบอ่ะ
อุ้ยอะไรวะ
พี่บอลวิ่งมาพี่บอลไปอยู่โอเคไม่ต้องแล้ว น่าจะไม่ได้
โอ้
อ๋อน่าจะเป็นมอสมอนเตอร์ โอ้ยตะวัน
มันคนเม็กซิกันเฮีย
เมฆ หน้ามัน
เบาจังวะ
ไปอยู่ไปอยู่
วายนี่มันน่ารำคาญที่สุดแรงก็แรง
ลูกเป็นเที่ยอะไร
มึงฟังนะ
ที่เมฆเลือดอย่างเยอะเลยออกเคลียร์แมป
ออก เทคนิคตอนนี้แม่งโหดจัดเฮลี่ออก
เฮ้ย
มึงลำแหลมเลยพิษลำแหลมเลย
พลาดไปแล้ว กูมัน
มาอีกแล้ว
กูกำลังจะบอกว่ามันไม่น่าจะมีแค่นั้นนะ
เฮ้ยลูกด่ามันคืออะไรวะมัน
แม่งแคมป์แต่อยู่แม่งแคมป์แต่เลนล่างเฮีย
เคยลงปะวะเคย
เลยนิ้วโป้ง เคลียร์ไม่ได้รอแคมเลนล่าง
จริง
เอาเลยเลนอื่นเอาเลยเอาป้อม
เอาให้สุดดันให้แตก
นะ
เวฟลืมเปิดไมค์วะ
เปล่าแค่ไม่พูด
ไปทางนู้นดิไปทางนู้นดิ
กำลังเม้มเหรอ
เงาไม่มีอะไรพูดอะไร
กลับมาเคลียร์ให้อย่าเพิ่งกลับ
ทำไมมันแปลกๆอะไรนะ
กูให้มันดึงนะ
หายแล้ว
ลองดูท่าอื่น
โอ้โห
หายอะไรเนี่ยแหละลาบแล้ว
เฮียเกือบตายแค่ไม่ออกแค่แมทมานะมึงตาย
อย่างกับเล่นเกม
แฟด กูเพิ่งมาให้กูกดเลยไม่ทันทำอะไรเลย
เป็นเนมบอกว่า
ตัวกัดมีแฟดนะ
เอาเจ้าเลย
อาร์ติแฟก
ไม่มี
มาอีกแล้ว
โอ้กูไม่มีมานาว่ะเฮียตัวตั้งแต่โคตรสิ้นเปลืองมานาเลยเว้ย
อู้นิดเดียว
ตัวไม่โคตรสิ้นเปลืองมานาเลยว่ะ
เลยหลบได้วะ
เรียบร้อยตายไอ้ไม่เอาเพ ไม่เอาเพ เรียบร้อยมีอี
โอ้โหโดนแดก
เด้งดึงอย่างนั้น
ไอ้เฮียมานาไม่มี
ไม่มีอันติ
ไอ้เหี้ย
ระวังติคาทัด
เดี๋ยวไปกันกลาง เกือบตายแล้วเมื่อกี้
โอ้ my god ใครวาร์ปวะ
เอาป้อมไปเพื่อนเราตีป้อมแรง
มังกร
มาแล้วเมฆข้างหลังอะ
เต็มเลยเพื่อนมังกรอะ
น่าจะ20 กว่าตัว
มาดิมาดิมาดิ
โชกัดอยู่บนเอโควาร์ป
ไม่ไปทางงานแล้วกันน่ากลัว
มีหมอดเข้ามาเพิ่มนะคะ
ได้
เดี๋ยวเข้าแล้ว เอ้า
ต้องโดนอิลูชันมอดดิขึ้นไปขึ้นไป
ร้อยเลยมึง
อ่า
วิ่งอยู่ข้างกูเลย
น่ะอันที่สามอ่ะคืออะไรวะ
ไม่โดนนะมีหลับปะ
ที่ Irelia ปรับมาใหม่แม่งโคตรดีอ่ะ
ไม่โดนเลย
What the fuck
ไอ้เกิน
ขึ้นเลย
วิ่ง
ไม่มีเลย
เอาวะล่ะ
ใส่มอดไม่ดังคนโหลดแค่นี้เอง18เอ๊ะเท่าไหร่80
ไม่มีไม่มี
เออโคตรน้อยเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเอ้าแล้วกูได้
ไม่ติดติดตาย
เลือดกระเด็นเหรอ
เออ โคตรบังจอ
บอจัง
อ่ะ
ตัดเอ้ยแม่งตันไม่โดน
ดูดิ
โดนไม่โดน
เลือก ให้มันเลือกแบบเป็น
เราสู้ได้นะเรายังไหวอยู่เลย
เรียบร้อยดึงไม่โดนอย่างนี้
โอ้ยจะตันไม่โดนอีกแล้วไอ้สัส
ไม่โดนอีกแล้ว
ตอนนี้มีหมดใหม่เข้ามาสิ
โอ้ย
ไม่ได้กลับสักที
เดนเจอร์
เมียนตีนะกลัว ช้ามา
ไม่มี
ที่เราอยู่หน้าป้อมมันโคตรนานอะ
เดี๋ยวเขาไปดูหน้านี้แล้วเลยหน้าเลือกมอด
โอ้โหโดนแดกอะสวยเพื่อน
เมียนตีอะไรเนี่ยอยู่ไฟจนเมียนตีรอบหนึ่งอะ
เกือบถึง อยู่หน้าป้อมอย่างนานอ่ะ
อยู่ไฟจนกูเมียนตีอีกรอบหนึงแล้ว
แกป้อมหน่อยดีวะ
กลับดีกว่ากลับดีกว่าไปเวทป่าเวทป่าเว้ย
เหี้ยโอเค เอ็กซ์ตร้า
เยอะว่ะ
ดักที่อัปเดต
ตามมา
เฮลพาราไดซ์
ยังได้ตัวนี้นะ
เมืองนรกอะ
กูอีกแล้วเหรอ
หาเวที
กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้ว ทำไมมาถึงเป็นกูล่ะ โอ้โห damage เราจ๋าจัดเลยอะไอพีทกับไอเมฆอะ
โอ้โหเหี้ยกูหายเลย
วายต่อยโคตรแรงเลยเฮีย
ที่มันต่อยแรงเกิน
อุ้ย ไอเมฆถึกเกินอุ้ยเมฆถึกเกิน
เฮ้ยโอ้โหพียิงอุ้ยยิง
โอ้โหพียิงโคตรแรงเลย
ไอ้เฮียไอพีทไก่เมฆโคตรฟรีอะ
มึงดูสกอร์ตายก็ด้วยครับ7 ตัวต้นเกม <laughs> ชี้ย
เดือดเดือด
อย่างแรง
เชี่ยอยู่กับวีหมดเลย
อยากเล่นดอนคราฟอ่ะดอนคราฟไม่
เมฆแรงนะเนี่ย
RL อีกผมไปดู
รอคาเคนกันเดี๋ยวเดินกู
พี่เอาอีกแล้วอ่ะ กูไม่กล้าพุ่งเข้าไปแล้วอ่ะ
มังกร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 
เข้าไปเถอะ กูไม่เข้าแล้วเราจะมีประชาธิปไตยได้ไง
ก่อนไป ดักไหมดักดักดักอุ้ยนี่ไง กูอีกแล้วอติกูอีกแล้ว กูพุ่งมาเมื่อกี้
มึนอะไรหรือเปล่า VI ก็เห็นอยู่ว่า
สัตว์
พวกกูเห็น
ไม่จะอติให้ได้เลยเฮีย
วิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วจัด
ไอ้ควยอย่าบอกนะไม่ได้ลดไปเรื่อยจนกลับไปเท่าเดิมไอ้เหี้ย
เอาดิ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 กูเล่นเงี้ยเอาดิ
กูว่าน่าใช่
โอ้โหไม่ได้กดอันติ
แต่เว็บแล้วเอ็นเลยเว็บ
ลองหมดใหม่แบบ
แม่งเสียทุกอย่าง โอ้ไม่ได้คีบอีก เหี้ย
เสียทุกอย่างคีบก็ไม่ได้
อาริเลียกู ทำไมกูยัง warp 3 นี้อยู่เลยวะ
เพราะมึงยังไม่เคย warp ไง
โอ้อะไรวะร้องเพลง
ตีบอลลอนจะเสร็จแล้วตีบอลลอนจะเสร็จแล้ว
โอ้ยแฟงกูเสร็จแล้วแฟงกูเสร็จแล้ว
มาปะเฮ้ย
ดิ
โฟกัสตัวใหญ่ มันเลื่อนไหลเป็นน้
เสร็จ
เราได้บอลลอนปะ
ไม่ได้แต่ แทนที่มันจะกลับเมื่อกี้มันกลับได้นะมันกลับอ่ะ
แม่งหล่นเกิน
เออแม่งหล่นจัด
ADC กูไม่ได้ยืนนิ่งมาอะไรเงี้ย
สายวิ่งเลย คลิกแบก
ปู
จบแล้วไอ้เหี้ย
GG
หน้าอกมันโหดตาย
I was rocking out. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.